อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะเองสำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Darkness กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
อืมก็ใช่เลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าใช่แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าทางเกม Escape the Darkness เขาได้มีอัปเดตแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีการเพิ่มด่านใหม่แล้วก็คลาสใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นเอง ด่านใหม่เนี่ยจะเป็น Warehouse หรือว่าด่านโกดังเนาะแล้วก็ตัวคลาสใหม่เนี่ยจะเป็น The Handyman หรือว่าตัวที่เราเนี่ยกำลังใช้อยู่เลย จะเป็นช่างซ่อมบำรุงเนาะจะมีหมวกแก๊ปแล้วก็กระเป๋าใส่อุปกรณ์หน้าตาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ราคา พันสองร้อยห้าสิบ ชาร์นั่นเองเนาะคือราคาคลาสเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการอธิบายพวกปงพวก perk อะไรอย่างนี้ให้ฟังด้วยอ่ะจบเกมไปที่เรียบร้อย อ่ะโอเคสำหรับในส่วนของ perk แรกเลยเดี๋ยวเราทำการเปิดเนาะ perk แรกจะเป็น Crafty Tactics You have a keen sense knowing what task comes next before ahead เอง When you first enter a round and after a new objective starts, the next objective becomes revealed to you for twenty seconds. You and other survivors running this perk also become revealed to each other for ten seconds. สำหรับในส่วนของ perk นี้เนี่ยจะเป็น perk มองเห็นในส่วนของพวก objective นั่นเอง เมื่อเราเข้าไปในตัวเกมตอนแรกคือจะเห็นเป็น objective เนี่ยขึ้นมาเลย แต่มันยังไม่ได้บอกนะคะคุณผู้ชมว่าเราจะต้องทำหน้าที่อะไร คือจะเห็นว่ามันอยู่ตรงไหนของ map นั่นเอง แล้วพอเราเริ่มในส่วนของ objective เมื่อเริ่มเนี่ยเราจะเห็น objective ที่เราจะต้องไปทำเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ในส่วนของผู้เล่นคนอื่นๆเนี่ยก็จะเห็นพวก perk นี้ด้วยเหมือนกันเนาะประมาณนี้เป็นเวลา สิบ วิอ่าต่อมา Unionised เหรอ อ่านผิดขออภัยนะ Sharing a bond with your fellow workers, you can overcome any challenge. When repairing or powering with other survivors, you and others on the same task do it ten percent faster. This does not stack with other players using the same perk. สำหรับในส่วนของเจ้า perk นี้นะบอกเลยว่าดีมากๆ เมื่อเราเนี่ยทำการ repairing แล้วก็ในส่วนของการเติมน้ำมันนะคุณผู้ชม จะมี quest ปั่นไฟใส่ฟิวส์แล้วก็ในส่วนของการใส่น้ำมันเนาะ เมื่อเราปั่นไฟหรือว่าใส่น้ำมันเนี่ย แล้วเราเนี่ยทำหน้าที่เดียวกันกับเพื่อน เพื่อนแล้วก็เราเนี่ยจะทำในส่วนของหน้าที่นั้นเนี่ยเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะ คือต้องทำเครื่องเดียวกันนะคะคุณผู้ชม เจ้า perk นี้เนี่ยคือมันจะไม่รวมกับไอ้เจ้า perk ของคนอื่นเนาะ อืม ประมาณนี้ และ perk สุดท้ายเนี่ยจะเป็น Door Restore. While things may seem gone forever, your natural intuition kicks in. You gain the ability to repair fully destroyed doors. After successfully repairing a door, the perk goes on cooldown for sixty seconds. Repaired doors have fifty percent health. สำหรับในส่วนของ perk นี้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปตัวเกมแล้วก็เดี๋ยวทำการอธิบายให้ฟังเนาะสำหรับไอ้เจ้า perk นี้นั่นเองนะคะ อ่ะโอเคออกมาแล้ว อันนี้นะคุณผู้ชม อันนี้คือเข้ามาในตัวเกม อันนี้คือเขาเริ่มเกมกันแล้วเนาะ ก็เลยจะเห็นว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไร อันนี้คือจะเป็นอันอันเป็น objective ที่มันโชว์ขึ้นมาตอนแรกนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้ คือเมื่อกี้เราเข้ามาตอนแรกไม่ทันเนาะ มันก็เลยจะแบบว่าเห็นเป็นแสงออร่าอย่างนี้ก่อน อืม อ่ะโอเคสำหรับไอ้เจ้า perk สุดท้ายที่เราหมายถึงเนี่ยไอ้เจ้า perk door อะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมที่มันแปลว่าประตูนั่นเอง perk เนี้ยเนี่ยมันเนี่ยจะทำการซ่อมในส่วนของประตูนั่นเองนะคะคุณผู้ชมอุ้ยพลาดนิดนึงโอเคมันก็จะทำการซ่อมประตูนั่นเองนะคุณผู้ชมคือถ้าใครรู้เนี่ยถ้าใครเล่นเกมในส่วนของ Escape the Darkness แล้วเมื่อฆาตกรโจมตีประตูเราเนี่ยจะไม่สามารถซ่อมไอ้เจ้าประตูได้เหมือนกับไอ้เจ้าตัวแผ่น barricade อันนี้เนาะมันจะซ่อมไม่ได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้และมันมี perk ที่สามารถซ่อมในส่วนของประตูได้นั่นเองเจ้า perk นี้เนี่ยมันจะซ่อมประตูแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนประตูเนี่ยค่าเลือดของประตูเนี่ยจะไม่เต็มร้อยมันจะมีเลือดของประตูเนี่ยอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะแล้วก็มันมี cooldown ของไอ้เจ้า perk ซ่อมประตูด้วยเช่นกันคุณผู้ชมเจ้า perk นี้เนี่ยมันจะทำการ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินาทีนั่นเองเจ้าประตูที่มันมีอ่าแผ่น barricade แปะไว้อย่างนี้เนาะอันนี้คือ perk ของมันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปซ่อมกันให้ดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไง อ่าโอเคประมาณนี้อันนี้คือจะเป็น task ต่อไปนั่นเองเมื่อ task อันใหม่เริ่มต้นขึ้นเนี่ย task ต่อไปที่เราจะต้องทำคือจะต้องเป็นการใส่ฟิวส์เนาะมันก็เลยจะโชว์ให้ว่าเออที่ใส่ฟิวส์เนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้บอกเลยว่าดีมากๆเลยคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะมันไม่ใช่สายช่วยเหลือหรือว่าสายอะไรเนาะคุณผู้ชม อุ้ยประเด็นคือเนี่ยคือเราอุตส่าห์จะทำให้ดูเดี๋ยวเราต้องทำให้ดูแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าไม่น่าได้งั้นเดี๋ยวเราไป อืมไปตรงนู้นดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า perk เครื่องหมายค้อนอันนี้นะคะบอกเลยว่าเมื่อเราเนี่ยช่วยเพื่อนในการใส่ในส่วนของถังน้ำมันด้วยกันมันจะทำการอ่าทำเร็วขึ้นนั่นเองคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอให้เพื่อนเข้ามาเติมด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคุณผู้ชมจะได้รู้เนาะว่ามันเร็วขนาดไหนนั่นเองอันนี้คือจำไม่ได้ว่าขั้นสองหรือขั้นสามนะนะโอเคมันจะมีแสงสีเหลืองอย่างนี้เลยคุณผู้ชมอันนี้คือ perk ทำงานแล้วเนาะสำหรับเจ้า perk ตรงนี้เลยนี่คือต้องทำเครื่องเดียวกันเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าเป็นเครื่องอื่นแล้วทำคนเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถอ่าไอ้ perk นี้ก็ไม่ทำงานนั่นเองนะประมาณนี้ อ่ะโอเคต่อมาจะเป็นการใส่ฟิวส์แล้วพอทำการ quest สุดท้าย objective สุดท้ายเนี่ยเราก็จะไม่เห็นในส่วนของแสงออร่าแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่ะโอเครู้สึกว่าตานี้มันจะดู easy เกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย ชึบ เราเล่นเป็นสายตัวนี้บอกแนะนำนะอย่าจุกนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ไม่ใช่สายจุกเท่าไหร่สายนี้เป็นสายแบบทำงานมากกว่าพอๆกับไอ้เจ้า The Engineer แต่ว่า The Engineer มันจะเน้นการปั่นไฟหรือว่าเติมน้ำมันอะไรคนเดียวนั่นเองเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นั่นเองอ่ะประมาณนี้ อ่ะใส่ไป โอเคเรียบร้อยฮะและอีกอย่างที่ชอบเลยนะก็คือมันมีกระเป๋าสุดเท่อยู่ตรงข้างข้างตัวเราด้วยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าน่ารักมากเลย โอเค ชึบอ่าโอเคโอเค นี่แน่ อุ้ยใส่หรือยังเอ่ย อ่ะโอเคป้าเดี๋ยวเราไปช่วย อ่าผู้รอดชีวิตกันเลยดีกว่าคืออยากรู้มากว่ามันมีประตูตรงไหนที่แบบพังหรือเปล่าคือเราอยากจะไปซ่อมประตูมากเลยงั้นขออนุญาตไปสำรวจก่อนเนาะเผื่อแบบมีประตูอันไหนที่แบบเพื่อนหรือว่าฆาตกรตีไปแล้วนะ โอเค ไหนดูซิไหนดูซิ ประตูอันนี้ใช้งานได้อยู่ น่าจะอยู่ตรงโซนโซนนู้นมั้งคุณผู้ชมต้องไปดูแล้ว โอเค ตอนนี้ก็คือภารกิจเสร็จสิ้นครบทุกอย่างแล้วนั่นเองนะคะ ประตูตรงนี้พังไหมไม่พังฆาตกรเขาไม่พังประตูเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ฆาตกรเขาไม่พังประตูเลยเหรอคุณผู้ชม ไม่นะ โอเค ประตูบานไหนพังบ้างประตูบานไหนพังบ้าง อยากจะบอกว่าฆาตกรคนนี้เขาไม่พังประตูเลยคุณผู้ชมเอ้ยโอเคงั้นก็อาจจะไว้ตาหน้านั่นเองนะคะแต่ว่าตาหน้าเนี่ยจะพิเศษหน่อยถ้าเราเนี่ยเจอในส่วนของด่านใหม่เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการอ่านให้ดูเลยอ่าประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเราจะอ่านให้ดูเลยเนาะว่าเจ้าด่านใหม่เนี่ยหน้าตาของมันเป็นยังไงบอกเลยว่ากว้างมากคุณผู้ชม ปี้ เอาล่ะคุณผู้ชมนี่คือด่านใหม่นั่นเองนี่เลยมาเราจะมาเล่นกันนี่คือหน้าตาของด่านเนาะประมาณนี้บอกเลยว่านี่คือแผงวงจรนั่นเองที่เราเนี่ยเข้ามาเริ่มเกมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่เลยคุณผู้ชมกว้างมากเลยจริงๆนะเอาล่ะคุณผู้ชมมาเริ่มเกมกันเมื่อกี้ก็เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะคะก็เลยมาอัดตอนนี้อีกรอบนึงอ่ะโอเคหุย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  เดี๋ยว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 เปิดมาก็โอ้โหเรียบร้อยฮะจังหวะนี้ เอ่อเดี๋ยวดูซิอยากรู้มากว่าฆาตกรคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยได้ทำการพังประตูไปบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราเนี่ยต้องทำการพังประตูบ้างเพื่อที่จะได้ซ่อมนั่นเอง อ่ะซวยแล้วซวยแล้วคุณผู้ชมอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปปิดประตูเนาะ เห็นยังเห็นแล้วไหม ฆาตกร ฮันแน่ฮันแน่เคยเคย ก็เดี๋ยวปิดประตูอุ้ยไม่นะฮะโอเคปิดประตูพังไหมพังประตูเหอะ ไม่พังด้วยจบแล้ว อยากให้ฆาตกรพังประตูอ่ะคุณผู้ชมเสียอย่างเดียวคือนางไม่พังนะคะโอ้โห คนนี้เขาเล่นเป็นว่ะเพิ่งเห็นกับดักนะเนี่ยเอาดีๆตอนแรกคือไม่เห็น นี่ฆาตกรมาแล้วค่ะผม เฮ้ยฆาตกรอะไรล่ะเพื่อนมาช่วยแล้วนะคะ โอเค ประเด็นคือเรามีที่ที่ฮิวนั่นแหละแต่ว่าที่ฮิวช้านิดนึงเนาะ โอเคแต่เราฮิวตัวเองตรงนี้ก่อน เออค่อยๆฮิวประเด็นคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องให้ฆาตกรเนี่ยพังประตูให้ได้นะคะเพื่อที่จะลอง perk ในส่วนของประตูนั่นเอง โอเคคราวนี้เนี่ยเราต้องรอดไปให้ได้เนาะตรงนี้กระโดดได้คุณผู้ชมไม่ต้องห่วง โอเคจังหวะนี้ ตรงนั้นโดนจับไปคนหนึ่งเนาะ โอเคเมื่อกี้จำได้ไม่จำไม่ผิดนะฆาตกรเหมือนจะวางกับดักไว้ตรงที่เดิมที่เราโดนเหยียบแถบไปเมื่อกี้นะเออ หมาเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการทำ quest ได้ดีกว่าก่อนที่เราเนี่ยจะตายกันหมดนะคะคุณผู้ชม แล้วมีใครไปช่วยเพื่อนคนที่ชื่อคาริซ่ายังอะ โอเค น่าจะมีแล้วเนาะ เรียบร้อยฮะ ถ้าเกิดมีเสียงรถเนี่ยขออภัยด้วยจริงๆเนาะ เพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนนะคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ คือกว่าจะเจอด่านนี้เนี่ยบอกเลยว่านานมาก อันนี้คือเศษกระดาษที่เราหมายถึงเนาะ เดี๋ยวดูดิเสียงอะไรมัน โอ้ Jesus ไม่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  อ้าว โอเค แป๊บนึงนะคุณผู้ชม โอเค มันเขาจะเฝ้าตรงนี้เลยนะ โอเค ตรงนี้มันใส่ เออ ขอ ใส่ฟิวเพิ่มเวลา ปิดประตู โอเค นางพังใช่ไหม เดี๋ยวเราจะตามไว้คุณผู้ชมว่านางพังตรงนั้นแล้วเนาะ โอเค งั้นแต่ก่อนอื่นคือเราต้องรอดไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อน แต่เราให้มาซ่อมทีหลัง โอเค มาคุณผู้ชม เมื่อเมื่อกี้คือฆาตกรพังประตูแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงที่เดิม แต่ก่อนอื่นขออนุญาตฮิวก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำการ อ่า ไปซ่อมประตูนั่นเอง อ่ะโอเค จังหวะนี้เหลือเวลาอีกประมาณหกนาที ไม่มั่นใจนะคะว่าตอนนี้จะรอดหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือมาโชว์ในส่วนของด่านแล้วก็ในส่วนของหน้าตา เอ่อ perk ไอ้เจ้าตรงซ่อมประตูนะว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเอง อ่ะโอเค ถ้าเกิดเราซ่อมทันนะ เดี๋ยวเราจะไปทำการซ่อมประตูก่อนนะคุณผู้ชม โอเค มีคนไปช่วย งั้นเดี๋ยวเราไปทำการซ่อมเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าเวลาซ่อมประตูเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยคุณผู้ชม เวลาประตูพัง แล้วเหลือ barricade แค่อันเดียว หรือว่าไม่ได้ซ่อม barricade ไว้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยจะช่วยได้ อ่ะโอเค quest ต่อมาจะเป็นปั๊มน้ำมันเนาะ นั่นจะเป็น quest ที่ยังไม่ได้ทำจะเป็นปั่นไฟ ก็ quest ต่อไปนั่นแหละ นี่เลยคุณผู้ชม มันจะมีตัว E ให้กดเนาะ อ่าโอเค ประมาณนี้ แล้วก็พอใช้ในส่วนของไอ้เจ้า perk นี้เสร็จเนี่ย ประตูจะมีเลือดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ประมาณนี้คุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวต้องรอ cooldown อีกประมาณ หกสิบ วิเพื่อที่ทำการซ่อมอีกที อ่า ประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่าในด่านนี้เราเหมือนจะ lag ๆนิดนึงนะเนี่ย โอเค จังหวะนี้เราเหลืออีกแค่สองหัวใจจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่โอ้โห ฆาตกรอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมเออเรียบร้อยฮะ เอาไงล่ะทีนี้ เราไม่เหมาะกับสายจู๊ด้วยสิคุณผู้ชมประเด็น อ่าฮ่า โอเค เฮ้ย ฆาตกร ฆาตกร ฆาตกรขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดิ อันแน่ โอ้โอเค โอเค นี่แน่ปิดประตูใส่จำได้หรือเปล่าว่าพังประตูไป โอเค เอ้ย เปิดประตู เปิดอันนี้ไว้ โอเคเนาะ อ่า ฆาตกร เอาเรือไปหาฆาตกรด้วย สุดยอดไปเลยครับผม โอเค เราไม่เหมาะกับการจู้นะคะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาน้ำมันไปเติมดีกว่า โอเค เติมตรงนี้น่าจะเร็วขึ้นกับนี่ โอเคค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย ฆาตกรมา ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ ฟักทองเราเก็บไปแล้ว โอเค ยังเก็บได้นะคะ คุณผู้ชมแนะนำให้เก็บเนาะ เพราะว่ามันเพิ่มเลเวลเยอะมากนั่นเอง แล้วก็เป็นถือว่าเป็นการฟาร์ม shard ด้วยเนาะ โอเค ปั่นไฟกันให้หมดก่อนละกัน โอ๊ย ไม่ได้แล้ว เราต้องไปช่วยแล้วคุณผู้ชม ไม่งั้นตายหมด เหมือนฆาตกรจะอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ โอเคฮะ เราช่วยคนนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปช่วยคนนั้นต่อ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเนาะ อ่ะ โอเค น่าจะทันนะคะ น่าจะทัน น่าจะทัน หรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนเนาะ จังหวะนี้เหลือแค่ quest เดียวก็คือ quest อ่า ปั่นไฟนะ โอเค ไปช่วยให้ทันก่อน รู้สึกได้ถึงความ lag เลยคุณผู้ชม รู้สึกเลยว่าไอ้เจ้าด่านนี้เนี่ยกินแบบ โอ้โห lag กันเนี่ย เอาดีๆคุณผู้ชม แถมอัดไปด้วย ทุกทีถ้าเล่นเนี่ยมันก็ lag อยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือ ตอนอันนี้คืออัดไปด้วยคือมันจะ lag อย่างนี้เนาะ อ่าฮ่าบันเทิงแล้วคุณผู้ชม ฆาตกรไม่เห็นใช่ไหม โอเค เอ้า โอเค ปะปะปะ แยกย้ายกันไปช่วยกันก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวห้องเลี้ยงฮิวอะไรให้เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม อืม โอเค เอาแล้วอีกคนนึงเขาหายไปไหน เอาปั่นไฟ โอเคครับผม งั้นจังหวะนี้ก็ให้เพื่อนเขาช่วยกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปั่นไฟเพราะว่าตัวเราเนี่ย โอ้โห <laughs> ล้มกันระเนระนาดเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ โอเค โอเค อ่ะอ่ะอ่ะช่วยช่วยช่วย ฮิวกัน โอเค รู้สึกว่าเครื่องปั่นไฟจะมีตรงเครื่องนี้กับเครื่องนี้เนาะ เหมือนเขาจะไม่ฮิว รู้สึกว่าจะไม่ฮิวกันเลยนะคะ ทีมนี้ โอเค ไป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  ทางนี้ขึ้นยากด้วยสิ โอเค ปั่นไฟกันดีกว่าคุณผู้ชม เหลือเวลาอีกห้านาทีเนาะ นี่นี่ อ่ะ เราปั่นเครื่องนี้ไป ก็เดี๋ยวให้ อ่า คนอื่นไปปั่นเครื่องนู้นแล้วกัน ที่จริงแล้วไม่เหมาะกับปั่นคนเดียวนะคุณผู้ชมมันจะช้าเนาะ แนะนำให้กระปั่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นะ อืม เครื่องนู้นเสร็จเพิ่มเวลามา อ่ะ โอเค เดี๋ยวจับคนนึง เรารีบปั่นไฟก่อนคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยช่วยก็ได้ Holy shit มาแล้ว มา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  no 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 แหลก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  นี่แน่ กระโดดข้ามไปไกลๆก่อน จังหวะนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่า นี่ จุกมาทางนี้ เอาดี เอาดี อันแน่ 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 เอาดี อ่าฮ่า โอเค เหมือนจะวางกับดักใช่ไหม เปลี่ยนที่ได้เลยครับผม เฮ้ย ไม่นะ โอเค อ๋อ no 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 ไม่นะ เราจะตายตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่นะคุณผู้ชม เราจะตายหรือเปล่าไม่รู้ โอเค ที่ออก โอเค รอด รอดนะคะเฮ้ยช่วยนะโอเคโอเคโอเคฮิวฮิวฮิวโอเคนะดีที่ฆาตกรเขาปล่อยนะคะ ไม่งั้นเราก็ไม่น่ารอดแล้วแหละคุณผู้ชมประตูอยู่ตรงนี้เลยทางออกจะอยู่ตรงนี้เนาะบริเวณหลังโกดังเลยนะคะคุณผู้ชมก็ให้มาออกตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของการรีวิว อัปเดตตัวคลาสใหม่ The Handyman อะไรสักอย่างเนี่ยนะคุณผู้ชมที่เป็นช่างซ่อมบำรุงนะจำชื่อไม่ได้แฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกที อุ๊ย ไปดีกว่า <laughs> อ่ะโอเคเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวที่มีชื่อว่าอ่า The Handyman เออ The Handyman นะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวฆาตกรเอ้ยไอ้เจ้าตัวคลาสตัวนี้เนาะประมาณนี้โอ้โห Most Killer Escape ด้วยประมาณนี้เลยคุณผู้ชม perk ก็ประมาณนี้เนาะยังอัพไม่เต็มนะคะแต่ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนี่ตัวนี้เลยสามารถมาซื้อกันได้นะคุณผู้ชม ไม่ได้สายจุ๊บแต่ว่าเป็นสายซ่อมนั่นเอง เออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าเราจะอัด map ไหนเนาะเพราะว่ามันมีหลาย map เลยที่เราต้องอัดนั่นเองคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนกันไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะผม